ด้านเลยครับเรียกมาทางนี้เลยครับ
โต๊ะถ่ายภาพครับ
ครับมามามาทางนี้เลยนะครับผม
ถวายเอเห็นบนทราย
อาเชิญครับขยับมาอีกครับขยับมาอีกครับ
วัดหนองตาแก่นครับ
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
โพธิยารามอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
ยนต์เรา ร่วมกับทีมงานดัมซิ่งทุกคน
เอาน้องมาครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้จอร์จถ่ายรูปเดี๋ยวให้จอร์จถ่ายรูปให้
ครับเชิญครับเชิญครับ
มาไม้วะมาไม้
ใครที่ยืนข้างหลังที่บังๆที่มายืนมามานั่งข้างหน้าได้นะ
นั่งได้ครับนั่งได้ครับใครตัวเล็ก
ย่อย่อข้างหน้าให้มันเห็นกันทุกคน
นี่ฮะมานั่งด้านหน้าได้นะใครที่อยู่ด้านหลังมาพี่มา
เกียร์เกียร์นะ
เอามานั่งนั่งเป็นเพื่อนผมได้ครับ
ใครเอาใครเอาขาทงขาช่างหันไปอ่ะ
โอเคครับมามองกล้องมานะครับหนึ่งสองสาม ปล่อยรูปนะครับหนึ่งสองสาม
เรียนมาแค่นี้
ขอกดไลค์หน่อยครับผมขอกดไลค์หน่อย โอเคครับผมเรียบร้อย
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากล้องของเราก่อน น้องอังกอร์ได้ไหมน้องชื่ออังกอร์นะครับอังกอร์ แม่ไม้ฮะ
นี่พร้อมกัน
เอาคนนี้เข้ามาหนึ่งสองสาม
ที่คำเรียกเรื่องว่าเราได้หนุนได้หรือได้หยอก
อ่า
เต๋มันเป็น
ขอบคุณทีมงานดัมซิ่งทุกท่านทุกคนนะครับเราเอ่ยนามไม่ครบนะครับยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆกับอีซูซุบำรุงยนต์เรานะครับ
ที่ที่อ่านทีมงานทานข้าวทานข้าวร่วมกันมาพี่น้องมามาเราเรามีอาหาร
พี่จะทำอะไรพี่ พี่จะทำอะไรพี่ พี่บอกผมหน่อย
เขาบอกว่า
เอาเอาใส่เอาใส่ขา
ที่จะลากลูกแล้วก็ขับรถโร ไว้เตรียมลากแม่
อ๋อ กดเลย
ทำงานลากลูกนะ
เดี๋ยวมาดูช่างเอียวนะครับจะเอา รถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าห้า อี ไปทำการลากลูกพ่วงมา ต่อตัวแม่ด้านนอกครับ ไปแล้ว เมื่อแม่ทัพไปลูกสมุนก็ตามครับขุนพลต่างๆคูโบต้าครับแม่ทัพนี่จะเป็นจอห์นเดียร์ มาดูโชว์ครับ นี่เป็นโชว์พิเศษ โชว์พิเศษหลังจากจบ สิ้นสุดการเทหินเททรายที่วัด สุพรรณโพธิยารามอำเภอลำดวนจังหวัด สุรินทร์ ในนามของ อีซูซุ บำรุงยนต์สุรินทร์ นะครับมาจัดพระป่าที่นี่
เสมอเสมอกันเป๊ะเลยเนาะ
อืม ไปลากแล้วครับ ไปไป ไปแล้วครับ เบาลูกพี่เบา เอาถอยกลับมา
ดึงยังไม่ตอนสลักล่ะ ลบดิ
เอาแม่ออกมาครับ เดี๋ยวแม่จะมาเสียบลูก ก่อนจะเสียบต้องโชว์ครับ โว้เบาเบาเบาลูกพี่
ดักรั้ว งานผมไปถ่ายกันนี้ไม่ได้
พี่พี่ พี่
ต้องแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ขออีกรอบ ขออีกรอบอ้าวโอ้ยไม่ทันแล้วครับ เอา อีกอีกเอาอีก โอ้โห
รอยยางไม่ใช่ครับ
พี่ต่อเสร็จโชว์หน่อยเด้อ โชว์แรงๆหน่อยเด้อ เอาแบบ ออกตัว เบิร์นยางสักสามสี่รอบ เดี๋ยวลั่นทุ่งตอนนี้ อีก ไม่กี่วินาทีต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเอียวบรรลัยยนต์
ใจเย็น
ถูกไหมลูก
ระบบ ระบบลมนะ ใช้ระบบลมนะ
สายนี้กับสายใหญ่เป็นแถว
เอาละครับเตรียมตัวครับ
ออกเลยว่าจะดับ
มีสันไลครับอุปกรณ์สันไลมา เปิดยาง <laughs> โอ้เขามีก๊อกน้ำพิเศษ โอ้มีก๊อกน้ำพิเศษป่ะพี่
ใช่
ไหนไหน
นี่ข้างในไง
โอ้ ท่อประปาขนาดสี่นิ้วครับเป็นน้ำยาแอร์ป่ะ
สี่นิ้ว ใช่
น้ำที่มันออกจากตู้แอร์
ใช่ถ้าถ้ามันหมดเราก็เอาก๊อกสายยางมาเติม
โอ้ยมันคงไม่หมดละมั้งแอร์เย็นดีขนาดนี้
มันก็ต้องเติมเอาล้างยังกินยัง
นึกว่าจะเอาซันไลมาบีบใส่ใส่ยางแล้วก็ burn ซะหน่อย พร้อมยัง เอาละครับเตรียมตัวครับ จับตาดูให้ดี นี่ ลากล้อเลยครับ นี่นี่มอไซค์ มอไซค์มอไซค์ <laughs> นึกว่าจะไปเหยียบมอไซค์ผม โอเค เรียบร้อย
ยังไม่หยุดหมุนอีก
เอา ลาพี่น้องทางบ้านหน่อย
บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาด่าผมนะครับ
โอ้ยเขายังไม่ได้ด่าเลยเขาชื่นชมเลยนี่
อ๋อยังไม่ได้ด่าชื่นชมนะครับนี่ก็ก็เอาหินปูนทรายนะครับมาถวายที่วัดหลวงตะแก่นนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดทีมงานรถบรรทุก ทุกคนนะครับก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับก็มีบ้างอะไรบ้างเนาะ
ถ้าผิดพลาดมากเกินไป
ก็ ไม่รู้อ่ะครับตามนั้นแหละ
อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็ทั้งช่องเอียวลันทุ่งเสียตี อ่า
ตามอลำซิ่ง
อ่า อมรล้ำล้ำล้ำซิ่ง
ตามอลำซิ่ง
อ๋ออมรล้ำซิ่ง
ตามอลำซิ่ง
ตาโมนะครับตาโมแล้วก็
รอโล้นครับ
อะ
ล้น
รอโล้นครับ
หัวโล้นนะครับ อะไรนะ
รอล้น
รอโล้นครับ
ล้อโล้นล้อล้อโล้นโล้นหมดเพราะว่าเบิร์นยางครับ
เออ
นะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจทั้งสี่ช่องห้าช่องหกช่อง ติดตามใครก็คอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye จุงกะสวัสดีไม่เอาบางปูน